ศิษย์รักที่ฟูมฟักมา มีธรรมจริยากันทั่วหน้าเอ่ย หัวใจตั้งมั่น มีรักให้ศิษย์ทั่วกัน ไม่เคยคิดปันแบ่งไปให้ใคร รักที่ครูมอบให้ คือรักศิษย์ด้วยดวงใจ เป็นโซ่สายใยเชื่อมโยงเรื่อยมา ดวงใจไม่เคยผันเปลี่ยน สอนศิษย์ด้วยความภาคเพียร มาดแม้นว่าเพียรจะด้อยน้อยค่า ครูก็ภูมิใจได้ว่า ศิษย์รักที่ฟูมฟักมา มีธรรมจริยากันทั่วหน้าเอ่ย
นายวิทยาอาคมพิทักษ์ สองแสน บาทนะครับ นายณรงค์พร บุญปรมนะครับ สองแสน บาท นายสมหวังคมวิริยวุฒินะครับ สองแสน บาท กัดโรงสีอรุณพัฒนา สองแสน บาท บริษัทปตทจำกัดมหาชน สามแสน บาทนะครับ ธนาคารออมสินอีก สามแสน บาทนะครับ รวม ยอดอันนี้ยังไม่ได้รวมต่อ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
ระณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสร
นาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา
เมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิสาธุ ครับเรียนเชิญทุกท่านได้น้อมจิตน้อมใจตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะครับรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหา จากนั้นพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็จะได้เมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุลนะครับ
ให้ต้นหนึ่งละสองแสน อันนี้อยากให้มันครบนะตีห้าแสน
ผมอาจารย์ด็อกเตอร์ก็ได้นะ อาจารย์ด็อกเตอร์ก็ได้นะ
พอพอ ให้ลูกหลานได้ได้
เรียนท่านวิทยาคมพิทักษ์ ท่านวรเกียรติสมสร้อยอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ท่านผอวิภาคโรจนแพทย์อดีตผู้เชี่ยวชาญ กรมสามัญศึกษาของกระทรวงมหาดไทยท่านวิโรจน์เข็ม
นะครับ ท่านวิทยาอาคมพิทักษ์นะครับผมซึ่งทราบว่าท่านเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนหนองไผ่ รุ่นที่หกนะครับผม หลังจากที่ท่านเจิมแผ่นศิลาฤกษ์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวท่านประธานประคองไว้สักครู่หนึ่งก่อนนะฮะ
อดีตผู้อำนวยการสามัญศึกษาเพชรบูรณ์ อดีตผู้เชี่ยวชาญพิเศษกรมสามัญศึกษา นายวิทยาเกษาอาจ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ นายวิโรจน์เข็มเหล็ก ผู้แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ และนางสุภาพอาคมพิทักษ์ อดีตผู้จัดการบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน และท่านวิทยาอาคมพิทักษ์ กรรมการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านวิทยาอาคมพิทักษ์นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานยืนด้านข้างท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับซึ่งจะตรงกับแท่น ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับขั้นตอนการปฏิบัตินะครับขออนุญาตให้ทุกท่านที่มายืนอยู่ด้านบนนี้ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการหยิบอิฐเงินอิฐทองอิฐนาคหยิบแผ่นเงินแผ่นทองแผ่นนาคนะครับได้วางตามลำดับโดยกระผมจะได้เรียนเชิญ ทีละท่านเป็นชุดนะครับผมดังนี้นะครับผม จากนั้นหลักที่สามนะครับคนมาปักที่หลัก นะครับเป็นหลักไม้มงคลหลักที่สามมีโชคมีชัยนะครับ ต่อไปให้ได้รับเกียรติจากท่านศิริชัยจันทร์พัชรินทร์นะครับผมนายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่นะครับท่านเป็นประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนหนองไผ่นะครับผม ไผ่ศรีสุขเป็นชื่อแห่งความสุขนะครับต่อไปครับผม
หลักที่หก นางสาววิยดาขุนพรหม ครูชำ
หนองไผ่นะครับ ไม้พยุงนะครับไม้พยุงนะครับจะช่วยพยุงฐานะให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมขอบพระคุณท่านนายอำเภอนะครับและ
นางสาวราตรีบุ่งศรี รองผู้จัดการธนาคารออมสินสาขา
สำหรับเจ้าหน้าที่สิ่งอันเป็นมงคลด้านหลังก็เป็นคณะคุณครูของโรงเรียนหนองไผ่นะครับนำโดยคุณครูยุทธนานะครับซึ่งเป็น ผู้ออก ประคองให้อยู่กึ่งกลางของแท่นได้เลยนะครับวางทับ พระคุณท่านจะได้เมตตาเจริญชัยมงคลคาถาครับ ไม้เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับท่านประธานในพิธีได้โปรยลงไปที่ หลุมศิลาฤกษ์นะครับพระเดชพระคุณหลวงปู่จะได้เมตตาปรับปรุงน้ำพระพุทธมนต์ครับ
สังกยานังนันทิวัฒโน
ครับจากนี้ผู้ร่วมพิธีก็จะร่วมโปรยนะครับ
เอ วังตวังวิช
ด้านบนเรียนเชิญผู้ร่วมพิธีด้านบน
โย โห
ร่วมโปรยนะครับ
หิจยาสุจยมังคะเล
เข้าต่อดอกไม้ที่หลุมนะครับ และรับน้ำพระพุทธมนต์จากหลวงปู่ในคราวเดียวกันเลยนะ
อป ลายิ
กดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจของโรงเรียนหนองไผ่ในพระสังฆราชูปถัมภ์ได้นะคะ
ที่พระเดชพระคุณได้เจิมเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่พระเดชพระคุณได้กลับจากอารามเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมรับประทานอาหาร